ต่อที่นี้ไปขอทนาไหลาโปรดสดับมหาปติปทธานาสูตรซึ่งเป็นเครื่องปฏิบัติให้ยึดไว้เป็นหลักใหญ่ที่จะต้องปฏิบัติต่อไปในเรื่องขณวสีคือประชากาวแห่งกล่าวตามพระบาลีว่ายปุณะจจบรังพิกเวพิโก้เซยยทาปิแล้วก็ปัดเซยะยเสลีรัง ผมขอว่าเท่านี้ความก็มีว่าดูก่อนพิสูจน์ทัลไยข้ออื่นยังมีอยู่อีกพิสูจนเหมือนกับว่าจะพึงเห็นสรีระคือซ่าศพที่เขาทิ้งแล้วในป่าชาตายแล้ววันหนึ่งหรือว่าตายแล้วสองวันหรือว่าตายแล้วสามวันอันขึ้นพองอืดมีสีเขียวหน่าเกลียด เป็นสรีระที่มีน้ำเหลืองไหลหน่าเกลียดเธอก็น้อมเข้ามาสู่กายนิวาถึงแม้ว่าร่างกายของเรานี้ก็เป็นอย่างนี้เป็นธรรมดากงไม่เป็นอย่างอื่นไปได้จะต้องเป็นอย่างนี้ไม่ร่วมพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้ และได้กล <cin> ่าวต่อไปว่าพิสุย่อมพิจารณาหิ้งกายในกายเป็นไปในกายบ้างย่อมพิจารณาหิ้งกายเป็นไปภายนอกภายนอกบ้างย่อมพิจารณาหิ้งกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้าง ย่อมเห้จะานาัยธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกายบ้างก็หรือว่ากายนี้มีอยู่ก็เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้นก็เพียงแต่สักว่าเป็นที่รู้เพียงแต่สักว่าเป็นที่อาศัยระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยนี่ท่านว่าอย่างนี้ ทําหหับข้อหลังเป็นวิปษษาาัสนาญาณเป็นอันสรุปรวบวงใจความสั้นๆว่าท่านให้พิจารณาเห่งกายเนี่ยหงกายนอกกายที่คือว่าคนตายที่ตายไปแล้วหนึ่งวันบ้างสองวันบ้างสามวันบ้างที่เขาทิ้งไว้ในประช้าแล้ขึ้นอื่นบ้างแล้วก็ต่อมา่า้ก็บ,บอกว่า เป็นร่างกายที่ฟูงแรงกายจิตก,กินบ้างเป็นฝูงแรงเป็นร่างกายที่นกตะคุมจิตก,กินบ้างหมูสนักกัดก,ก,กินบ้างหมูสนักกิ่เจอะกัดกินบ้างหมูสัตว์ตัวเล็กๆต่างๆกัดกินบ้างนี่แตงกว่าก็นึรงพันนาว่าไอ้ร่างกายที่มันตายแล้วเนี่ยมันมีสภาพที่ต่างที่ไม่อย่างนี้แล้วก็ว่าต่อไปว่า ที่เขาทิ้งไว้แล้วในป่าช้าที่เป็นร่างกระดูกยังมีเนื้อและเลือดติดอยู่บ้างยังมีเส้นเอ็นรัดรึงอยู่แต่ก็น้องเข้ามาสู่ในกายนี้ว่าเั้งกายนี้เรื่องกายนี้ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันท้ากล่าวต่อไปอว่าหรือว่าร่างกายที่เขาทิ้งไว้แล้วในป่าช้าเป็นร่างกระดูก ที่เปื้อนไปวยเ,เลือดแต่ปราศจ,จากเนื้อยังมีเส้นเอน็นรัดรึงอยู่เธอก็น้อมเข้ามาสู่ในกายนี้ว่าร่างกายก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันหรือว่าท่านว่าต่อไปว่าที่เป็นรากซากศพที่เขาทิ้งไว้แล้วในประชาเป็นรากกระดูกที่ปราศจ,จากเนือ้อและเลือดแล้วยังมีเส้นเอน็นรัดรึงอยู่ เทก็น,น้อมมาทิ้งกายเราว่าร่างกายร่างกายเราก็จะเป็นอย่างนั้นที่ในหนึ่งทิ่มกล่าว,ว่าเรือเป็นทากศพที่เขาทิ้งไว้แล้วในป่าชาคือว่าเป็นท่อนกระดูกและปล่อยหลุดเป็นท่อนๆปราศจากเส้นเอ็น,นละรึงแล้วกระจายทั่วไปกันทิศน้อยตัะทิศใหญ่นี่เป็นอันว่าท่านให้พิจารณาดูว่า ไอ้ร่างกายเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นสาระเป็นแกนสารผมขอสรุปสันส้นๆ <c oughs> เพราะว่าถ้าจะว่ากันไปจริงๆแล้วก็ก็รู้สึกว่ามันจะยาวเหยียดเมื่อร่างกายของเราที่เกิดมานี้อันนี้ถ้าพูดกันเรืงศพที่ผมต้องนำพระบาลีมากล่าวให้ท่านฟัง ก็ทั้งนี้ผมปรารถนาอยากจะยกตัวผมในฐานะเป็นพระพุทธเจ้าเสียเพาว่าประเดี๋ยวท่านนนัหลายจะคิดว่านี่เป็นคำสอนของผมผมคือพระพุทธเจ้าเป็นผู้สอนท่าน้าว่าท่านอยากคิดอย่างนี้เนี่ยผมไม่มีความรู้สึกอะไรแต่ถ้าว่าบาังเอิญผมมีความรู้สึกอย่างท่านคิดแบบนั้นผมก็เลยลงเอาเวจี ฉะนั้นขอท่านก็จงอย่าคิดถ้าคิดว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ท่านขาดพุทธรัตนะถือว่าขาดสรณาคมท่านที่เป็นพระอยู่ก็พ้นจากความเป็นพระที่เป็นเนนอยู่ก็พ้นจากความเป็นเนนป็นอุบาสุอมบาสิกาก็พ้นจากความเป็นอมบาสุอุบาศิกา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิด <c oughs> <c oughs> เพราะว่าผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าถ้าเป็นนั่งนึกว่าผมเป็นพระพุทธเจ้ามันก็แย่แตอนนี้ตัวผมเองก็เหมือนกันคําแนะนําสั่งสอนท่านหลายที่แนะน,นํานี่ความจริงเป็นคําแนะนําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่คาแนะนําของผม ผมนำเอาของท่านมาแนะนำท่านอีกทีหนึ่งนั้นขอท่านหลายจงรับทราบว่าตามที่ต้องกลำบาลีมากล่าวให้ท่านฟังแปละกระท่นกระแท่นเพราะปัจจุบันท่านด่วน <c oughs> ตั้งนี้ก็เพราะว่า <c oughs> เพื่อเจบเรื่องคำที่มีความรู้สึกว่าผมสร้างธรรมะขึ้นมาเอง นี่เราก็มาพูดกันถึงเพระอรรมาานข้อนี้ที่เรียกว่านวสีคือป่าช้าก้าวซาาศพมีลักษณะก้าอย่างถ้าเยาว,ว่ากันไปมันก็เหมือนกับของที่เราเคยเห็นคือคนตายหนึ่งวันบ้างคนตายสองวันบ้างคนตายสามวันบ้างคนตายขึ้นอืดมีน้ำเหลืองไหลแล้วก็ส่งกลิ่นเหนนม็นโชนมาทั้งกาย เมื่อผลที่สุดาการน้ำเหลืองไหลน้ำไหลไปหมดร่างกายก็โทมลงเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกมีกลิ่นแสงปรากฏต,ต่อไปหนังก็หมดเหลือแต่เส้นเอ็นรัดเรีงกระดูกเอาไว้ต่อไปเส้นเอ็นก็หมดเหลือแต่กระดูกเป็นท่อนกระดูกยาวเหยียดเป็นรูปของกายกายเหลือแต่กระดูก <c oughs> และในที่สุด อาการของกระดูกที่รัดรึงกันอยู่ต่อกันอยู่ก็ขายตกไปเป็นชิ้นเป็นท่อนเลี่ยรารแล้วกะจมหายไปในพื้นปฐพีอาการอย่างนี้องค์สมเด็จรปชินาศีบรมศาสดาสมมาสมทาุทธเจ้าทรงแนะนำว่าท่นานน้นหลายจงพิจารณาเห็งกายในกายคือว่าก,กายของเราเนี่ย ต่อไปมันก็มีสภาพอย่างนี้ในเมื่อสิ้นลมปราณแล้วเมื่อไรเมื่อธาตุสีแตกความสามัคคีกันเมื่อไรร่างกายที่จัดว่าเป็นร่างมันก็ต้องสลายตัวธาตุสีก็หมายถึงว่าธาตุดินธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำ ธาตุั้งสีนี่มันต้องสามาคัคคีมีการรวมตัวกัน <c oughs> ถ้าหากว่าธาตุั้งสียังมีกำลังสม่ำเสมอกันครบถ้วนบริบูรณ์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ร่างกายของบุคคลน,นั้นก็เป็นร่างกายที่มีอาการทรงตัวเป็นร่างกายที่ไม่มีโรคร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากความอ่อนแอ เรียกว่าเป็นร่างกายที่ไม่ต้องใช้ยารักษาโรคกินแต่อาหารก็พอทีนี้ร่างกายที่จะเป็นโรคก็เพราะว่าธาตุสี่ธาตุดธาตุหนึ่งมันหย่อนลงไปถ้าธาตุไฟลดตัวลงร่างกายก็ขาดความอบอุ่นเนือความอบอุ่นมีบ้างแต่ก็น้อยไปความนี้ก็ชักยุ่งความไม่สมบายกายไม่สมบายใจมันก็ปรากฏ หรือว่าธาตุน้ําน้อยลงไปธาตุดินธาตุไฟธาตุลมยังคงอยู่อย่างนี้ที่เขาต้องให้ยาทางแข็งหรือว่าให้น้าเกลือกันเพราะธาตุน้ํามันน้อยร่างกายมันก็สุดโซมหมดกําลัง <c oughs> เป็นอันว่าถา้ถาธาตุทั้งสี่ยังคุมกันอยู่เพียงใดร่างกายก็ทรงอยู่นี่สาหรับคนตายธาตุอะไรมันหายไปบ้าง อันดับแรกที่สุดท่านลมหายไปเมื่อท่านลมหายไปแล้วมันก็เหลือแต่ธาตุไฟกับธาตุน้ำธาตุดินลมเป็นเครื่องปลนเปลือให้ไฟติดถ้าหากว,ว่าเราจะไปจุดไฟในที่อับที่ไม่มีลมผ่านไม่มีอากาศไฟก็จะไม่ติด เมื่อได้เข้าไปในถ้ำลึกๆเราถือไฟฉายเข้าไปซึ่งมันมีกระแสไฟเกิดจากพลังงานของถ่านไฟฉายเราก็ฉายไม่ติดเือนกันนี่ร่างกายนี่เหมือนกันท่านธาตุลมมันไม่มีแล้วธาตุไฟมันก็นลุกอยู่ไม่ได้โอนี่สุดธาตุไฟมันก็สลายตัวจะเห็นว่าคนตายเมื่อสิ้นลมปราณแล้วร่างกายเย็นชืด ธาตุไฟมันก็หมดเมื่อธาตุไฟมันหมดไปธาตุลมหมดไปหรือแตาธาตุน้ํากับธาตุดินขณะที่ธาตุลมยังอยู่ธาตุลมประคับประคองให้ไฟลุกมีความอบอุอน่นทำดินให้รับความความแห้งความแข็งพอสมควรพอที่จะต่อสู้กับธาตุน้ำได้ตอนนี้เมื่อธาตุลมหมดไฟธาตุไฟดับ ดินก็ไม่สามารถจะทุสู่น้ำได้น้ำก็ละลายธาตุดิดนธาตุน้ํำที่มีอยู่ในร่างกายละลายธาตุดินก็ได้แก่เนื้อผนที่สุดธาตุดินถูกละลายมาก็กลายเป็นของเละหมดความแข็งน้ํำก็ปูดตัวมามีอาการเน่าเนื้อหนังมันก็เละไปหมดเนื่องธาตุดินเละสู่น้ํำไม่ได้ เมื่อธาตุดินธาตุาน้ำละลายดินยนเละออกมากลิ่นเหม็นก็ปลายกฏน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่ขังอยู่ในร่างกายก็ขยายตัวไม่มีใครควบคุมเพราะดินไม่แข็งดินอ่อนเสร็จแล้วคุมน้ำไม่ได้น้ำก็ไหลออกมันไม่ไหลออกแาทนธนทวาลอย่างเดียวมันซึมออกทุกจุดของร่างกายแต่ก็เป็นน้ำสกปรก น้ำส่วนนี้มีมาจากไหนเราก็ต้องดูกันว่าน้ำนี่มันมาจากไหนได้ความสุปรกต่างๆนี่มันมาจากไหนมันมาหลังจากเราตายไปแล้วหรือมันอยู่ในร่างกายตั้งแต่สมัยที่เรามีชีวิตอยู่แล้วก่อนตายเมื่อพิจารณาไปแล้วก็จะทราบชัดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันมีอยู่แล้วในสมัยที่เราทรงชีวิตอยู่ เราเดินไปเดินมานั่งอยู่ทำงานอยู่บริหารอยู่มีความปรารถนาอยู่ในสิ่งทุกอย่างสิ่งสุขปลกทั้งหลายเหล่านี้มันมีอยู่ในกายเราครบถ้วนบางอย่างที่มันหลั่งไหลออกมาที่วจาระปัสสาวะเราก็มีอาการอังเกียจ <c oughs> เลือดเป็นที่ปรารถนาของคนว่าเลือดดีแล้วร่างกายงามมีความแข็งแรง แต่เมื่อเลือดเราถูกมีดบาดเลือน้ำต่ำเลือดไหลมานิดหนึ่งเราก็รังเกียจว่าเลือดสปกปกนี่เป็นอันว่าที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเมื่อดูซากศพแล้วก็จงมาดูว่าร่างกายของเรานี้มันก็มีสภาพอย่างนั้น พิจารณาเห็นเป็นของปฏิกรลสัญญาว่าร่างกายสุกบรกหรือว่าสุภสสัญญาคือจำได้ไว้เสมอว่าร่างกายแล้วเนี่ยสุกบรกเหมือนก็ทราบศพแบบนี้มันน่ารักตรงไหนและดูกายภายนอกก็คือกายของบุคคลอื่นว่ากายของบุคคลอื่นก็มีาการสุกปรกเหมือนกัน เพราะนั้นว่าถ้าเราจะปรารถนาร่างกายของบุคคลอื่นเข้ามาประคับประคองก็ชื่อว่าเราต้องการประคับประคองซากศพที่เตรียมไว้ความสุขบรกในเมื่อการมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ท่านคิดว่ามันเป็นของดีและของชั่ว เราก็มองเห็นกันชัดๆว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่ของดีมันเป็นของเลวมันสุกกระบกทุกอย่างนี่พระพุทธเจ้าให้พิจารณาต่อไปว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีที่เต็มไปด้วยความสุกกระบกมลสระพื้นสภาพเป็นซาสุกอย่างนี้ ที่มันเป็นอย่างนี้ได้ก็เพราะอะไรก็เพราะว่าอาศัยที่ร่างกายของเรานี่มันไม่เที่ยงมันมีการเคลื่อนตัวอย่าเป็นโยเป็นปกติคือมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปในที่สุดตามในตอนท้ายตอนนี้เป็นวิปัสนาญาณตอนต้นนี้เมื่อร่างกายสุขปรกร่างกายเหมือนก็สากศพ ซากศพเน่าชั้นใดร่างกายของเราก็เน่าเหมือนกันร่างกายของบุคคลอื่นก็เน่าเหมือนกันก็ต่างคนต่างเน่าแล้วเราก็จะไปรักคนเน่าเราจะไปประครับประคองคนเน่าหรือว่าเน่าตัวเน่ามันจะรักกันมันจะประครับประคองกันก็ช่างมันอย่ังนหเือแต่ว่าจิตใจของท่านไม่ได้คิดนี่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันเน่า ที่เราปรารถนาเราเข้าใจว่ามันดีมันสะอาดมันสวยสดงดงามมีส,ดสมุดส่งดีเราคิดอย่างนี้ต่างหากเราไม่ได้คิดว่ามันเนา่าถ้าเราคิดว่ามันเน่าเสร็จแล้วมันก็ไม่มีความรู้สึกอะไรอาการที่จะน่ารังเกียจมันก็ไม่มีมันก็อาการที่น่ารังเกียจม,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 มันก็จะมีขึ้นเราก็ไม่อยากจะระคับประความต้นนี่เราไม่เด้น เราไม่ได้คิดคิดที่ว่ามันดีอยู่ตลอดเวลาท่านนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนําความจริงพระพุทธเจ้าไม่ได้เอาอะไรมาสอนเลยเอาของจริงที่มันมีอยู่ที่อารมณ์เรามันชอบฝืนความเป็นจริงมาสอนท่านพ,พูดกันแบบภาษาชาวบ้านก็บอกว่านี่อย่างโง่ทึมทึกนักเลย ไอ้แบบโง่งเง่าเต,าต่าตุนอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์จงมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันสกปรกไอ้ซากศพที่เราเห็นก็คือร่างกายสภาพแบบเดียวกับเราและเราก็มีสภาพเป็นซากศพแบบนั้นร่างกายของบุคคลอื่นก็มีสภาพเป็นซากศพแบบนั้นทำไมจะต้องไปประครับประคองเป็นหลวงไหลฝ่ายฝ,ฝัน และก็จงจำไว้ว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีมีสภาพเหมือนกันคือเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีการเสื่อมการสลายตัวไปในที่สุดเห็นคนอเองเขาตายก็จงคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องตายมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปอันนี้ต้นท้ายนี่เป็นมิปัสนายาน นเมื่อมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปท่านว่ายังไงย่อมพิจรารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นภายในกายบ้างย่อมพิจรารณาเห็นเป็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้างย่อมพิจรารณาธรรมดาคือความเกิดขึ้นและก็ความเสื่อมไปในกายบ้างนี่เป็นอันว่า ให้พิจารณาว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นธรรมดามันไม่ใช่ของผิดธรรมดาความเกิดขึ้นก็ดีความเสื่อมไปทั้งกายทั้งกายภายในกายเหมือนกายเราก็ดีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกายภายนอกคือกายเขาบุคคลอื่นคนดี และความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปทั้งกายทั้งกายภายในและกายภายนอกก็ดีนี่มันเป็นของธรรมดาในเมื่อเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นธรรมดาแล้วจะมีอะไรมาเป็นทุกข์นี่เราก็น้อมเข้ามาหาอริยสัจนี่พระพุทธเจ้าท่านเทศอริยสัจแต่เราฟังอย่างนี้บางทีไม่รู้เลอว่าเป็นอริยสัจ ฟังกันถุยไปก็ได้เพราะว่าบางท่านที่มีความฉลาดออที่เรียกว่ามีบารมีดีคือมีบารมีสิบครบทวนมีจรณะสิบห้าครบทวนมีที่บาทสี่ครบทวนถ้าว่าทั้งสามรายการนี้ครบทวนผมว่าผมไม่ต้องมานั่งสอนอีกแล้ว ไม่มีอรอยิยสอนนะพวกท่านเป็นพระอริยเจ้าไปหมดแล้วแต่ว่าที่ยังมีการท่านนองอยู่เห็นลนนเสียนิน่เนียน่อยตินั่นนิตินี่หน่อยไอน้นนไม่ดีนี่เสียนี่ความเลวมันยังมีอยู่มากในจิตเพราะจิตนี่ไม่ได้ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาเลย ยังมีความทันลงอารมณ์จิตยังพ่อคูณไม่ตกินเลสพูดภาษาไทยไทยก็เรีว่าความเลวยังเลยหัวอยู่นี่ไม่ได้ด่าใครนะพูดให้ฟังลดอารมณ์อย่างนั้นเสียว่าอะไรบ้างในโลกเนี่ยที่มันจะต้องทรงอยู่เป็นปกติธรรมดาของมันยอมรับหนือนับถืออย่างนั้นจะทำจิตให้มันดิ้นรนยิ่งเกินไป พี่เจรนาทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันเป็นของธรรมดานี่เราฟังกันวันหลายครั้งหลายเที่ยวแต่ก็ยังขาดสติสัมปัญญะยังขาดปัญญาเอาเวจีเป็นที่ไปเถอะเพราะว่าเขาไม่ฟังกันอย่างนี้เขาไปสวรรค์ได้ถ้าฟังอย่างนี้ยังไม่เข้าใจยังไม่รู้เรื่องยังติโน่นยังตินี่ยัง ถ้ายังติอยู่มากเพียงใดเรายังเลวมากเพียงนั้นแล้วก็ยังไม่รู้จักการไม่รู้จักสมัยไม่จักการะเพียงใดเราก็ยังเลวมากเพียงนั้นความเลวเป็นปัจจัยให้ลงสัวอบายภูมิอริยสัจนี่ฟังกันทุกวันรู้หรือเปล่าว่าฟังอริยสัจไม่รู้นี่สำหรับมหาติปฐานสูตรที่วัดนี้สอนมาสามรอบ แล้วก็ไปกินอากาศสอนกันมาไม่รู้เท่าไหร่ยานนิพพานกึกตั้งหลายรอบรรมาทานสี่สิบก็สอนกันมาสองสามรอบนางปตาจาราเข้าฟังกี่รอบฟังอะไรบ้างแล้วทำไมท่านจึงได้เป็นพระอารหันต์แล้วก็เป็นผู้เลิศในด้านพระวิน,นัยแล้วเราฟังกันเท่าไหร่ทำไมจึงไม่ได้ รู้จักประมาณใจรู้จักประมาณตัวรู้จักการยับยั้งรู้จักมีสติสัมปชัญญะจำคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้คำว่าธรรมดาให้รู้จักธรรมดาไว้ให้เป็นปกติคนที่มีความวุ่นวายติโน,นตินีคนประเภทนี้ก็คือเป็นคนที่ไม่รู้จักธรรมดา คำว่าตินี่ผมไม่ได้หมายถึงใครนะทุกคนนะ่ะยังมีอะไรที่จะต้องติอยู่ไหมว่านั่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ชอบใจของเรายังมีอยู่ไหมถ้ายังมีอยู่ก็เพิงทราบวบากิเลสมันเลยหัวยอมรับนับเือกกฎของธรรมดาเสียนอกจากจริยาที่จะผิดเพื่อธรรมวินยัย ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นธรรมดาแบบนี้ถ้าจิตเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดาอะไรมันมีมาก็ถือว่านั่นมันเป็นเรื่องของมันอย่างนั้นไม่ต้องไปติสิ่งใดที่แก้ไขไม่ได้จะไปแก้มันอย่าไปแก้ในสิ่งนั้นอย่าไปแก้ที่วัตถุอย่าไปแก้ที่บุคคลมาแก้ที่ใจเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธรรมดาทำไมเราจริงจะต้องเดือดร้อน ทำไมเราจริงจะต้องดินน้นรนอารมณ์ของธรรมดาน,นี่เป็นอารมณ์ของโคตรภูยานคืออารมณ์จิตที่จะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นประสดาบันเรื่องประสดาสิกิทาคานาคารหันฟังกันมาเยอะแต่เปล่าอยังยังที่ที่ที่ยังหนาอยู่มากๆจะมี บางท่านก็บางไปมากแล้วบาง้าบางทีบางลายก็ยิ่งฟังยิ่งหนาก็มีเมื่อไปที่หน้าเส้นใดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเ,เจ้าทรงเล็ดเหนื่อยมามากปรารถานานาใย้คนมีความสุขรู้เค้องกฎธรรมดาแต่คนที่เห็นธรรมดากับหายากนี่จงจําให้ดีนะฟังไว้แล้วแล้วก็จงจําไว้ด้วยจงประพฤติปฏิบัติยับยั้งชั่งใจ จะเป็นคนช่างติช่างต่อช่งชาง้าญติก็ติตัวเราตามที่พระพุทธเจ้าว่าอัตนาโยทยต,ตานังยงเตือนตนในตนเองกล่าวโทษโจทย์ความโชวของตนเองไว้เป็นปกติท่านกล่าวต่อไปว,ว่าก็หรือว่ากายนี้มีอยู่กายเข้าไปตั้งอยู่เช่าพ่อหน้าเกยเธอนั้นก็เพียงแต่สักตะว่าเป็นที่รู้ คือเพียงสัตวว่าเป็นที่รู้ธรรมดาของมันเป็นอย่างไรก็ช่างมันอะไรมันอยากจะแก่ก็แก่อยากจะป่วยก็เชิญป่วยมันอยากจะตายก็เชิญตายมันอยากจะเน่าก็เชิญเน่าร่างกายของใครที่เราปรารถนาก็ต้องไม่มีเพราะธรรมดามันเร็วถ้าว่าตอบอีกว่าก็เพียงแต่สัต่ว่าเป็นที่อาศัยและเป็นที่ระลึกย่อมไม่ติดอยู่ในกายด้วย คือไม่ยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราและสากายทิฐิเห็นไหมท่านสอนแบบนี้นะจำให้ดีจำแล้วก็พุทธประพฤติปฏิบัติแล้วก็ทำตัวให้ได้ด้วยอย่าสักต่ว่าฟังแล้ว่าสักต่ว่าได้ยินอย่าสักต่วาจำใช้ปัญญาคิดด้วยแล้วปลดให้ได้ด้วย ให้กล่าวต่อไปไว่าแล้วก็ย่อมไม่ยึดถืออะไรๆไรในโลกด้วยเมื่อดูก่อนพิสุทังหลายพิสุย่อมพิจรารณาหิ้งกายในกายเนืองๆอยู่อย่างนี้เท่านี้พอถ้าพิจรารณาหิ้งกายในกายเนืองๆอยู่อย่างนี้ก็ชีวจิตของท่านหมดจากอาสวะกิเลสเป็นสมุทเทหัน นั่นก็คือความเป็นพระหรันอาต์สำหรับการแนะนำกันในวันนี้มองดูกมเวลากำหนดสนลาขอบรรดาท่านหลายจงทรงกำลังใจของท่านให้ทรงอยู่ในคำสอนขององค์สมเด็จพระสมมาสมุทธเจ้าทั้งด้านสมถะและวิปสัสสนาในด้านของมหาปฏิปทานนสูตรโดยเฉพาะอย่างยิงย่งในนวสีจึงกว่าจะถึงการเวลาสมควรของท่านสวัสดี